สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการครัวขาโด๊ปกับช่วง Healthy Delicious อร่อยดีมีประโยชน์นะคะ และวันนี้อีกแล้วนะคะไข่มุกก็อยู่กับคุณไกรเสริมโตทับเที่ยงนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์ปุ้มปุ้ยทุกๆอย่างเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่เสริม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พี่เสริมจะให้มุกมาคิดค้นเมนูอะไรอีกดีคะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดีของปุ้มปุ้ยทำอาหารวันนี้
เราก็ได้ชิมสินค้าปุ้มปุ้ยมาเยอะแล้วเนาะจริงๆสินค้าตัวที่ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่จริงๆพี่ชอบมากส่วนตัวก็คือตัวเนี้ยปลาทอดของปุ้มปุ้ย
ค่ะ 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 มาทานปลาทอดกันวันนี้
basic ง่ายๆใช่เป็นปลาทอดที่จริงๆคนเราคิดไม่ค่อยถึงบางทีต้องไปกินอะไรที่
ค่ะ
ประดิษฐ์ประดอยเยอะแยะจริงๆปลาทอดในสูตรที่เป็นสูตรรสเผ็ดเนี่ย
ค่ะ
ง่ายๆเนี่ยจริงๆเปิดกระทานกับข้าวต้มเนี่ยอร่อยแล้ว
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
เราลูกคนจีนเราก็ทานปลาทอดกับข้าวต้มมาตั้งแต่เล็กๆ
เนาะเนี่ย กินแบบคีบกินคีบกินอย่างงี้
แต่วันนี้มุกว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนต้องตั้งชื่อกันก่อน เพราะว่า
เอาเลยเอาเลย
ทุกสูตรของปุ้มปุ้ยนี่คืออร่อยมากต้องมีชื่อห้ามธรรมดาเด็ดขาด
วันนี้น้องมุกบอกมาเลยครับ
เอ๊ะ น่าจะเป็นปุ้มปุ้ยเล่นเส้นดีกว่านะคะ เพราะว่าเราเส้นใหญ่ แต่วันนี้เราใส่
เส้นใหญ่แต่วันนี้เราใส่เส้นจันทร์
เส้นจันทร์ <laughs> ค่ะแล้วส่วนผสม
อ่า
ก็จะมีเส้นจันทร์นะคะมีกุ้ยช่ายนะคะ
ครับ ไม่ใช่
มีน้ำปลา น้ำมะขาม น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็มีหัวไชโป๊มีถั่วลิสงบดนะคะ มีพริกป่น มีน้ำตาล มี
ถั่วงอก
ถั่วงอกใช่เต้าหู้เหลืองนะคะ
เต้าหู้
แล้วก็แน่นอนค่ะ ปุ้มปุ้ยปลาทอด
ปุ้มปุ้ยปลาทอด
นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ลุยเลยครับเชิญเลยครับอันนี้ก็เป็นอาหารไทยเนาะอาหารแบบ
ค่ะ
คู่คนไทยอ่ะผัดไทยคิดอะไรไม่ออกก็ มีไม่กี่อย่างที่จะนึกถึงใช่ไหมฮะ
แต่มันดังโด่งดังไปทั่วโลกนะคะใช่ไหมคะผัดไทยเป็นอะไรที่ฝรั่งรู้จัก
ใช่ใช่ใช่เป็นอาหารที่คนนิยมอืม
แล้วจะสั่ง คู่ๆเป็นอันดับต้นๆเวลา
เวลาไปขายที่เมืองนอกนี่จานหนึ่งแพงนะใช่ไหมผัดไทยเพราะว่ามันพวกวัตถุดิบมันเยอะนะครับแล้วก็ดูรู้สึกว่ามีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์อืม
ใช่ไหมคะ ใช่ ค่ะ ที่สมตอนที่ไปเรียนอยู่ที่
อยู่เมืองนอก
ใช่ประเทศอะไรนะคะ
อืม อยู่เบลเยียม
เบลเยียมได้ทำผัดไทยด้วยหรือเปล่าคะโชว์ฝีมือกับ
อืม ไม่ได้
host ด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอ่ะวัตถุดิบมันไม่สะใจแบบเนี้ย
แล้วเราก็ลงเส้นกันเลยนะคะ
อืมกระทะร้อนๆซ่าขึ้นมาเลยนะครับ
อืมเตาร้อนมาก โอเค
อืม ปรุงรสหน่อยใช่ไหมครับ
ปกตินี่พี่เสริมชอบเส้นจันทร์หรือเปล่าคะหรือว่า
ชอบมากชอบมากผัดไทยนี่พี่ชอบบ่อยผัดไทยเนี่ยชอบทานนะครับ
ชอบเส้นใหญ่ ค่ะ
อ่ะปรุงรส
ตามด้วยน้ำมะขามนะคะ
น้ำมะขาม นี่
ค่ะ
ซูซาแล้ว น้ำมะขามนี่ก็จะ
ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ
เปรี้ยวๆหวาน
แล้วปกติตอนที่อยู่เบลเยียมชอบทำอะไรคะ เอาปุ้มปุ้ยไปทำด้วยหรือเปล่าอ๋อค่ะ
ๆเอาไปด้วยเอาไปด้วยขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เลยเอาตัวหอยลายไปกินเล่นเอาไป
อื
ผัดสปาเกตตี้อย่างเงี้ย
ม
ก็ทำได้นะแล้วก็ หลักๆบางทีชอบทำพวกแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานนี่ก็
ค่ะ อืมโอ้ไม่ธรรมดานะคะ
เฮ้ยแกงเขียวหวานก็ไม่ยากนะถ้ามีเครื่องแกงนะฮะ
อ่า กับปุ้มปุ้ยเนี่ยเหรอคะ
ใช่ใช่เดี๋ยววันไหนเรามา
อืม
ทำให้ผู้ชมลองดูไหมดีไหม
ใช่ ดีค่ะ แต่ที่จริงอาหารไทยที่ดังๆก็จะมีผัดไทยแกงเขียวหวานใช่ไหมคะ
อะไร ครับ อืม อืมปรุงเอาเลย
ผัดไทยนี่ เวลาพี่เสริมไปทานเคยเจอผัดไทยแบบแปลกๆไหมคะ
แปลกแบบไหนบ้างอะแปลกแบบนางงามทำยังไม่เคย
แบบ วันนี้เจอครั้งแรก
<laughs>
ไม่ไข่มุกเคยไปทานผัดไทยแล้วก็ บอกว่าเขาแต่งหน้าผัดไทยสวยมากเลย
อ๋อก็จะประดิษฐ์ประดอยหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่วันนี้ก็เลยจะ
เออวันนี้ไข่มุกจะโชว์แบบไหนแล้วฮะเดี๋ยวจะรอดูซิ
เอามา adapt นะคะ เพราะว่าผัดไทยของเราเป็นผัดไทยปุ้มปุ้ยเล่นเส้นใช่ไหมคะก็ต้องไม่ธรรมดาเหมือนชื่อนะคะ
ครับ ครับ อืม อืม
การแต่งหน้าก็จะต้องพิเศษนิดนึง อาจจะดูว่าแบบเอ๊ะแค่นี้จะทานพอหรือเปล่านะคะเรามีวิธีทานผัดไทยปุ้มปุ้ยเล่นเส้นค่ะ ผัดไทยปุ้มปุ้ยนี่เราจะต้องไม่ทานธรรมดานะคะ
โอเค
โอเคเราก็ต้องใส่
ทีนี้
กุ้ยช่ายแล้วค่ะ
โอเค
น้อยนะคะ
อืมครับ
ที่จริงปลาแมคเคอเรลนี่เป็นปลาที่หาทานยากหรือเปล่าคะถ้า ในตามท้องตลาดถ้าไม่ได้ใส่กระป๋อง
ไม่ยากนะฮะถ้าเกิดว่าจะไปหาตามท้องตลาดพวกกลุ่มปลาทูพวกนี้ก็สะดวกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็อย่างว่าคือถ้าจะหารสชาติหน่อย ใช่ไหมครับใส่ให้มีปรุงรสบ้างเนี่ยเราก็ถือว่าของเราก็จะพร้อมหน่อยของปุ้มปุ้ยก็จะมีรสชาติหลากหลายให้เลือกใช่ไหมฮะ
อืม
อย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าเราเปิดทานกับข้าวต้มก็ได้นะเราเอามาดัดแปลงใช่พอมาดัดแปลงเนี่ยเชื่อว่าดูพอใส่เข้าไปเป็นผัดไทยมันก็ทำให้เป็นผัดไทยอย่างที่น้องไข่มุกบอกผัดไทยแปลกๆนะมีไอเดียใช่ไหมครับใส่เพิ่มนิดนึง
มันอร่อยด้วยตัวของเขาอยู่แล้ว ค่ะ อ่า ใส่ ปลาทอดปุ้มปุ้ยของเรานะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ครับ ครับ นี่
อันนี้ปรุงรสมาแล้วใช่ไหมคะปลา
ใช่ปรุงรสเป็นปลาทอดรสเผ็ดนะครับ
รสเผ็ดนะคะ
ตรงนี้ก็ ง่ายๆเพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วย
ใช่แล้ว
คือผัดไทยถ้าเกิดบางทีไปทานร้านที่
เราใส่ไข่ด้วยค่ะ
ไม่ได้ เน้นมากก็จะเจอแต่เส้นใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้เรารักสุขภาพเนี่ยค่อนข้างอยากจะทานที่ครบสูตรหน่อย
ค่ะ
เนาะ
อืม
เส้นที่เป็นแป้งมากๆเราก็ไม่ค่อยอยากจะบริโภคเยอะ
ใช่แล้ว
ก็มีพวกกลุ่มอาหารทะเลอย่างเงี้ย ใช่ไหมผัดไทยทั่วไปจะเข้ากับกุ้งนะครับแต่ผัดไทยที่เป็นปลาทอดนี่
ค่ะ
เดี๋ยวต้องลองดูซิว่า คุณหม่อมหลวงพาสันท่านจะว่าอย่างไร
<laughs>
Like a lover, the morning sun slowly rises and kisses you awake. Your smile is soft and drowsy as you let it play upon your face. Oh, how I dream I might be like the morning sun to you.
I might be like the morning sun to you.
Like a lover, the river wind sighs and ripples.
คร
สวัสัดี
บสวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับทั้งน้องทั้งสอง
ะ
ครับ
ครับ
โอ้ดีใจจังเลยที่พี่อิงยังอยู่กับไข่มุกยังไม่
ดี
ตกใจกับการทำอาหารของไข่มุก
คุยได้คุยไปถัดไปได้
ค่ะ
คือที่บ้านเนี่ยตอนนี้เมื่อกี้ที่มาเนี่ยมันหิวมากเลยเพราะว่าขาดแม่
สีสวยละสีสวย
อืม
ครัวสนใจจะไปเป็นแม่ครัวไหมคะ
ยินดีค่ะ
อ๋อยินดีเลยนะโอ้โหงั้นเดี๋ยวลองชิมฝีมือก่อนนะ
ชิมฝีมือก่อนนะฮะ ถ้าได้ไข่มุกไปนี่พี่ยิงจะได้ชิมสินค้าปุ้มปุ้ยหลากหลายนะฮะ
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
เพราะไข่มุกรู้จักแต่ทำแต่เมนูของปุ้มปุ้ยเพราะว่าอร่อยด้วยนะคะทำง่ายด้วย
เอาถึงปุ้มปุ้ยเลยเหรอ ครับ อืม
บอกไปแล้วเป็นเคล็ดลับนางงามครับ
ใช่ไหมคะ
ทำให้ ผิวดีสวย
ตัวสูง
อ๋อ
เกี่ยวไหม อ๋อเกี่ยวเพราะว่า
เกี่ยวใช่ไหม
มีแคลเซียมจากกระดูกปลาที่แบบว่าทานไปแล้วละลายได้เลยใน
นะ นี่แหละ เนี่ยเคล็ดลั
อื
ปากอ่า
บที่หลายๆคนไม่รู้นึกไม่ถึง
ม
<laughs>
ดีนะครับไข่เริ่มแห้ง
โอเ
สีสวย
แล้ว
ค
สีสวยสีสวยน้องไข่มุกเชิญ
ได้ที่แล้วครับ
ปุ้มปุ้ยเล่นเส้นของเราก็ต้องทานแบบไม่ธรรมดานะคะ
นี่เขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
เราจะ เอามาห่อกับ
ปุ้มปุ้ยเล่นเส้นหน่อยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ชื่อผัดไทยนะคะ ชื่อปุ้มปุ้ยเล่นเส้น
ดู
อ๋อ
ดูการเมืองไงชอบกล
ค่ะแล้วปุ้มปุ้ยเล่นเส้นของเรานะคะก็จะมีวิธีทาน
อ๋อครับไข่มุกเขามีไอเดียนะครับ
แบบแปลกใหม่ ใช่
ทำอะไรเนี่ยอ๋อ
เราจะ
เหมือนปิดผ้าก๊อซเลย
<laughs>
โอ้พี่อิงอ่ะให้กำลังใจน้องหน่อยสิแหม
ดูได้หลายอาชีพนะฮะเนี่ย <laughs>
ก็จะทำเป็นเหมือนปอเปี๊ยะสดไงคะมา
อ๋อ
พับ กับ
อืม
โอ้โห
แป้งใช่แล้วเราต้องพิถีพิถันนิด
นะ นี่
ผสมกันอย่างนี้เลย
นึง
อ่า
ค่ะ
ปอเปี๊ยะสดนะ
ดูน่าทานง่ายด้วยเนาะดูเสร็จแล้ว
ครับ
ใช่แล้วก็ทานเป็นคำๆนะคะ
เสร็จแล้วจับเข้าปากกินทั้งชิ้นเลย
นี่ <chuckles>
ไม่ใช่
เหมาะสำหรับ
ไส้อั่วแล้วฮะอย่างนั้น
ต้องหั่น
<laughs> เหมาะสำหรับถ้าแบบท่านใดจะมีปาร์ตี้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเป็นค็อกเทล
<chuckles> ครับ
ครับ
คำเล็กๆได้
อืม
ครับ
นะคะ
อืม
เรารู้ไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ยผัดไทยเขาใส่อะไรกัน
มันเป็นยังไงครับ
ผัดไทยใส่อะไรอะคะก็น่าจะเหมือนเดิมป่ะคะพี่อิง
เขาใส่นั่นครับกุ้งนาง กุ้งนางแล้วเสร็จแล้ว
อืม
กุ้งนาง
ต้องเอามันกุ้งไปผัดด้วยครับสมัยก่อนโอ้ยพ่อบอกว่าถูกมากเลยพี่
ตัวใหญ่ๆอะเหรอครับ อืม
อืม
เกิดไม่ทันเหมือนกันนะต้องบอกไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> บอกผัดไทยในเที่ยงอะไรพ่อบอกมีร้านอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่อันนั้นเนี่ยแต่กินมันกุ้งเยอะๆก็อาจจะทำให้อ้วนมากอะไรมาก
ไม่ค่อยดีใช่
ค่ะ
ได้นะครับต้องอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้
คอเลสเตอรอลด้วย อย่างนี้จะเพื่อสุขภาพนะครับ
นี่ โอ้นี่เป็น
สีสันน่าทานแล้วเนี่ย
วันนี้เป็นปลาอะไรครับ
นี่เป็นปลาทอดครับเป็นปลาทอดรสเผ็ด
อ๋ออ๋อรสเผ็ดด้วย
ใช่ตัวนี้ก็ปรุงรสแล้วเรียบร้อยเป็นสูตรเด็ดจากทางปุ้มปุ้ยเลย
ครับครับ
ใช่แล้ว
เห็นไหมกินอย่าง
นี่
แต่งตัวนิดนึงนะ
นี้ก็ดีต่อสุขภาพ
เนี่ย
คะ
ด้วยอ่ะ
อือหื
อืม
อ
ก็ขออนุญาต
จริงๆทำได้หลายอย่างจริงเลยนะของปุ้มปุ้ยเนี่ย
ครับก็ ทุ่นแรงไปเยอะ
ครับ
ว่าไปแล้วนะครับไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์มากมายแล้วก็เราก็ปรุงรสอาหารมาไว้ดัดแปลงได้หลากหลาย
นี่เห็นแล้วต้องทำน้ำลายไหลมาสามหยดด้วยแต่พี่ไม่รู้จะทำเป็นสามหยดยังไงบ้าง
<chuckles> ของแท้เลยครับของแท้เลยครับ ของแท้เลยนะครับ
ก็อาจจะเอาเนื้อปลามาแซมนะคะเพื่อความสวยงาม
อืม โอ้โหอร่อยตรงนี้นี่เอง
ใช่แล้วถั่วงอก
ครับ
ดูพี่อิงน่าจะรอไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
<laughs>
<chuckles>
มาใส่อีกนะ
พี่อิงว่าทำไมผัดไทยถึงโด่งดังไปทั่วโลกคะพี่อิงว่า
นะ อืม
รสชาติครับรสชาติมันหมดครบทุกอย่างเลยครับ
อ่า โอ้โ
จะดา
อ่
เสร็จแล้วนะคะ
ห
ปุ้มปุ้ยเล่นเส้นของเราค่ะต้อง
ปุ้มปุ้ยเล่นเส้นนะครับ
ค่ะขออนุญาตให้นักชิมระดับโลกชม
ครับ
ชิมฝีมือคนธรรมดาคนธรรมดาอย่าง
แล้ว
คน
ไข่มุกด้วยนะ
ใส่
ธรรมดา
คะ
อะไรไปบ้างครับ
ในนี้นะคะก็มีน้ำมะขาม น้ำมันหอยใช่พริก
อืม
น้ำขาวน้ำมันหอย
ป่นนะคะแล้วก็ถั่วลิสงหัวไชโป
ครับ
อืม
๊
อื
ใช
ม่
น้ำตาล
แต่ที่แตกต่างก็คือปลาทอดของปุ้มปุ้ย
ใช่ครับแล้ว
ใช่ที่พิเศษมากๆเลย
มีปลาทอดมาแต่งต่างหากด้วยใช่ไหมอันนี้อยู่ข้างใน
ครับ
ค่ะ
แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับลุยละ
นี่
ต้องทานปลาทอดด้วยสุดเด็ดื
อ
เผื่อไม่เต็มคำเมื่อกี้ปลาทอดชิ้น
ม อืม
มันจะได้คุณประโยชน์มากขึ้นมีเนื้อมีหน่อยใช่ไหมฮะ นี่
จริงด้วย
เข้ากันไหมฮะ
ต้องกินปลาทอดด้วย
นี่ไม่มีคำเดียวด้วยนะฮะ
โอ้
ผัดไทยคำเดียวปลาทอดหลายคำ
แต่ชอบมากที่แบบว่าปลาทอดของปุ้มปุ้ยยังแบบ มีความชุ่มฉ่ำอยู่อ่ะเพราะว่าปลาทอดที่อื่นแบบเวลาทอดเองอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็จะแบบแห้งๆแห้งมากๆ
ใช่ แล้วมันเป็นตัวรสซอสที่เราปรุงของเรา
มัน มันจะจัด
ซอสมันเข้าเนื้อไปเลยใช่ไหมคะ
รสจัดด้วยนะครับเนี่ยอืม
ครับครับอย่างตอนเกริ่นไว้ตอนต้นเนี่ยว่าตัวนี้ปกติเนี่ยผมชอบคือทานกับข้าวต้มเลยที่
อืม อืม
อืม
ง่ายๆเวลาคิดอะไรไม่ออก
ไม่รู้ละผมกินไปเรื่อย
อุ๊ยดีใจ ประสบความสำเร็จไปแล้วอีกหนึ่งจานนะคะเลยค่ะอุ๊
อืม
อย่าลืมกินปลาด้วยนะครับ
<laughs>
จะบอกว่าเราใส่ปลาเพิ่มไปเยอะๆเลยอร่อยมากยิ่งม้วนอยู่ข้างในยิ่งอร่อยเลย
อืม
ขอชิมฝีมือตัวเองหน่อยนะคะ
สรุปอร่อยเท่าปลานะครับ
อืม เนื้อปลาอร่อยมาก
ใช้เวลานิดนึง
ใช่
เนื้อปลาแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ
อืม
ทำไมถึงทำได้เข้มข้นขนาดนี้ต้องมีการแบบวิธีหมักไว้ก่อนหรือเปล่าคะ
เป็นซอสครับเป็นสูตรปรุงซอสของทางที่ปุ้มปุ้ยนะครับพอเรา
อืม
อืม
ไปทอดเนี่ยแล้วก็ผ่านกรรมวิธีการฆ่าเชื้อเนี่ยเราต้องเผื่ออุณหภูมิด้วยนะครับแล้วก็ตัวปลามันจะไม่เสียความชุ่มชื้นมาก
อื
อ๋อ
อืม
ม
เป็นอุณหภูมิด้วย
ต้องแบบอุณหภูมิแบบเป๊ะๆเท่านี้คือท
ครับ ใช่ใช่ใช่กรรมวิธีตรงนี้เนี่ยต้องมีเป็นสูตร
อืม
ำวิจัยมาแล้วอ๋อสูตรลับ
ลับสูตรลับ สูตรลับสูตรลับ <laughs>
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อิงมากเลย
ขอบคุณครับ
คร
นะคะ
ขอบั
บ
ขอบคุณพี่เสริมมากเลยนะคะที่มาช่วยไข่มุกทำอาหารอร่อยๆในวันนี้นะคะ
คุณครับขอบคุณครับ
ก็สามารถติดตามรายการ ครัวขาโด๊ปได้นะคะ ในช่วง Healthy Delicious อร่อยดีมีประโยชน์by ปุ้มปุ้ยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่ความอร่อยด้วยรอยยิ้มใส่ประโยชน์ด้วยปุ้มปุ้ยค่ะ สามารถติดตามรายการนี้ได้ทาง MAN TV ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ Index Living Mall บางนาเสื้อผ้าจาก Mario Nuvo และแน่นอนค่ะปลากระป๋องตาปุ้มปุ้ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ผม
พวกเราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ